สวัสดีครับ ผมเกตตี้มีโชว์วันนี้จะมารีวิวนมโอวัลตินรสมอช็อกโกแลต มีประโยชน์มากๆเลย วิตามิน B12 สูง บำรุงสมอง แคลเซียมสูง บำรุงฟันและกระดูก ปริมาตรสุทธิ 180 มิลลิลิตร ราคา 12 บาท ซื้อที่ 7-Eleven นะครับ
ก่อนจะซื้อหรือก่อนจะทานทำยังไงครับ ต้องดูอะไรก่อนครับ
ก็ ต้องดูวันที่ก่อนนะครับ
เช่นกล่องนี้หมดอายุวันไหนครับ
หมดอายุวันที่ 27 เดือน 3 ปีคศ 2021 นะครับ
และเวลาจะทานใช้อะไรเจาะครับ
ใช้นี่ครับ หลอด
เจาะตรงไหนครับ
เจาะมัน เจาะแบบนมธรรมดาทั่วไปเลยนะครับ
และนมนี้มีประโยชน์อะไรบ้างครับ
มีประโยชน์บำรุงสมองนะครับ แล้วก็บำรุงฟันและกระดูกด้วยนะครับ
ส่วนประกอบสำคัญมีอะไรบ้างครับ
มีนี่ครับ มีน้ำนมโค 20% เครื่องดื่มมอรสช็อกโกแลต ชนิดเข้มข้น 10.20% น้ำตาล 3.60% นะครับ
เอ๊ะคราวนี้ผู้ชมอยากจะเห็นน้ำข้างในเป็นสียังไงครับทำยังไงครับ
ต้องเทใส่แก้วนะครับ
มาแล้วนะครับ
หูฟองฟู่เลยนะครับ
เวลาจะทานต้องเขย่าก่อนไหมครับ
เขย่าครับ
เขย่าแล้วเป็นอย่างนี้เลยนะครับทานให้ผู้ชมดูนะครับ
อร่อยแบบนิ้วโป้รัวๆเลยนะครับ
ครับทานให้หมดแก้วเลยนะครับ
โอ้ยฟองติดแก้วด้วยครับ
โอ้เป็นไงครับอร่อยไหมครับ
อร่อยมากมากเลยนะครับ
อร่อยสุดๆไหมครับ
ไปสุดๆเลยนะครับ
แล้วคลิปหน้าจะมีอะไรแนะนำผู้ชมไหมครับ
มีนมหมีผสมน้ำผึ้งแท้นะครับ
เป็นคลิปหน้าใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคนะครับวันนี้เกตตี้ลาผู้ชมไปก่อนนะครับ
กอมครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย